สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับการสมัครงานนะครับของผู้หญิงพม่าคนหนึ่งนะครับที่มีการเรียกเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับในปัจจุบันสถานการณ์ในพม่าหรือว่าในเมียนมาเนี่ยค่อนข้างไม่สงบนะครับทั้งในเรื่องของการเมืองแล้วก็การทหารนะครับทำให้นะครับประชาชนหรือว่าแรงงานเนี่ยค่อนข้างเลือกที่จะมาทางฝั่งไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเกิดการล้นทะลักนะของแรงงานเนี่ยจากฝั่งพม่ามาฝั่งไทยนะครับในเมื่อก่อนเนี่ยแรงงานที่เข้ามาฝั่งไทยเนี่ยอาจจะเป็นแรงงานแบบรายวันนะครับก็คือใช้แรงงานทั่วไปนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับเริ่มจะมีกลุ่มแรงงานนะครับที่มีใบประกาศนียบัตรหรือแรงงานกลุ่มที่จบปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกนั่นเองนะครับโดยจุดเริ่มเรื่องนะครับของเรื่องนี้นะครับจะมีน้องผู้หญิงอยู่น้องอยู่คนหนึ่งนะครับเธอนะครับจะเป็นคนพม่านะครับมาโพสต์หางานนะครับในเว็บหางานนะครับของประเทศไทยนะครับโดยในเว็บนี้นะครับหรือว่าในอินเทอร์เน็ตตัวนี้เธอได้โพสต์ทั้งประสบการณ์ของเธอแล้วก็โพสต์เรซูเม่ด้วยนะครับโดยทางเธอนะครับจบปริญญาโทสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับจากกรุงย่างกุ้งนะครับที่มหาลัยชื่อดังของประเทศพม่าเลยนะครับโดยเธอเนี่ยเป็นประสบการณ์นะครับประมาณห้าปีแล้วนะครับในการทำงานเรื่องของการก่อสร้างนะครับที่ประเทศพม่าและนอกจากนั้นนะครับทางเธอเนี่ยจะมีประกาศนียบัตรและก็มีการฝึกอบรมเนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับในวิชาชีพที่สามารถประกอบในเรื่องของวิศวกรรมได้นะครับโดยทางเธอเนี่ยระบุนะครับว่าเธอเนี่ยอยากทำงานที่ไทยนะครับโดยเรียกเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับโดยทางเธอนะครับได้ระบุเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าทางนายจ้างเนี่ยไม่พึงพอใจในเรื่องของเงินเดือนเนี่ยสามารถต่อรองเงินเดือนได้นะครับและเธอเนี่ยก็จะมีการแลกเรซูเม่นะครับแลกประวัติการทำงานนะครับแล้วก็การศึกษาของเธอซึ่งการศึกษาของเธอเนี่ยจบถึงปริญญาโทเลยนะครับแถมมีประสบการณ์สายก่อสร้างเนี่ยถึงห้าปีเลยครับ ซึ่งหลังจากที่เธอนะครับได้โพสต์หางานในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการตกใจมากกว่านะครับที่ทางเธอเนี่ยมีคุณสมบัติเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าเรียกเงินเดือนเนี่ยแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแถมยังเธอเนี่ยยังเปิดปลายด้วยนะครับว่าเงินเดือนเนี่ยสามารถต่อรองได้นะครับก็กลับมาที่คนไทยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็คาดหวังว่าปริญญาตรีเนี่ยได้ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับแต่เธอเนี่ยจบถึงปริญญาโทเลยนะแต่ว่าเรียกเงินเดือนเนี่ยแค่ หมื่นสองพัน เองแถมมีประสบการณ์การทำงานเนี่ยมาถึงห้าปีด้วยนะครับก็เป็นที่พูดถึงนะครับในเรื่องของวงการการก่อสร้างนะครับว่าเออเนี่ยเธอมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ว่าเรียกเงินเดือนเนี่ยแค่ หมื่นสองพัน เองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเธอได้งานแล้วหรือยังนะครับและที่สำคัญนะครับเธอเนี่ยมีวีซ่าแล้วก็พาสปอร์ตในการทำงานเนี่ยถูกต้องเรียบร้อยพร้อมเริ่มงานเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับก็เหมือนกับว่าสุภาษิตคำหนึ่งเลยนะครับไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับก็ไม่แน่ใจว่าน้องผู้หญิงคนนี้นะครับทำงานอยู่ในต่างประเทศนะครับอาจจะเกิดความที่ไม่มั่นคงหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับจึงทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจประมาณนี้นะครับซึ่งการมาทำงานในประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นทางที่เธอเลือกและทำให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันดีขึ้นนะครับก็เข้าใจนะครับในสิ่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่เกิดกับตัวเองเนี่ยก็ไม่มีใครรู้หรอกนะครับบางทีเนี่ยเธออาจจะอยากได้นะครับในส่วนของเงินเดือนเนี่ยที่สูงหรือเธอนะครับอาจจะได้เงินเดือนสูงมากเมื่อเธอเนี่ยอยู่ที่พม่านะครับแต่เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับเธอเนี่ยทำให้เธอเนี่ยอยากจะย้ายมาทำงานที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลส่วนบุคคลนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ค่อนข้างเคารพในการตัดสินใจของตัวน้องผู้หญิงคนนี้นะครับซึ่งตลาดแรงงานนะครับอาจจะต้องสั่นคลอนนิดหน่อยเนาะเพราะเธอเนี่ยจบถึงปริญญาโทเลยนะครับแต่เรื่องเงินเดือนเนี่ยแค่หมื่นสองพันแถมต่อรองได้ด้วยทีนี้แหละเด็กจบใหม่ที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะแบบร้อนๆหนาวๆกันหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับแต่ก็เข้าใจว่าคงเข้ามาไม่เยอะหรอกครับเพราะคนที่มีโปรไฟล์ขนาดนี้นะครับจะต้องมีทั้งวีซ่าและก็พาสปอร์ตเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะมีครบทุกอย่างแล้วก็สามารถมาทำงานที่ไทยได้นะครับครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการหางานหรืออยากแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนี้ยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ